สวัสดีกันอีกคลิปครับผม มาพี่น้องมาแอนแอนแอน สวัสดีครับ <laughs> เจอกันอีกแล้วครับ กับเฮียเปียวคนเดิม มารอบหน้าได้เพียวสมชื่อแน่นอน <laughs>
เป็นอะไร
ฮะ ไปใส่ล่ะ เสียซิดไปใส่เสียซิด
เราไปบ้านครับ
โอ้ ไปบ้าน
ครับ
บ้านเล่าอยู่ไส
อยู่บ้านหนองอ้อครับ
ฮะ
บ้านหนองอ้อครับ
โอ้เราเป็นคนบ้านหนองอ้อบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
เจ้
หนองอ้อโนนหวายเฮานี่ล่ะครับใกล้ๆ
โอ้ เราเป็นคนบ้านหนองอ้อ
แม่น
ใบโอนไม่มี
ฮะ
ใบโอนไม่มี
หาซื้อไปโอนร้อยไว้นะ
เอาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ขึ้นบน
ใช้หนังสือมอบอำนาจกับบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเฉยๆไม่ได้เหรอ ต้องใช้ใบ
อ๋อ ใบชุดโอนบ่มีมันสิได้บ่เนี่ย ซื้ออยู่ไสมา
ผมไปซื้อโนนสังบ่มี
ฮะ
ผมซื้อโนนสังบ่มี
เออ นนสังบ่มี
ต้องเอาที่ขนส่งเปล่า โอนรถอะ
โอน
ขนส่ง
เริ่มไทย
นะ
วังเสาโอนของเสี่ยแม็กอยู่มันเป็นใบจั่งใดแล้วนี่เริ่มเบิ่งว่ะ หาซื้อนำจั่งใดบ่ ยังไม่ได้แจ้งพี่น้องครับว่ามาอะไรครับมาหาเฮียเปียวเพราะอะไร มาหาเพราะคิดถึงครับ อยากเอาเงินมาให้ครับ
ขอบคุณหลายๆครับไว้ พ่อได้ค่าน้ำซ่า
เออ
อะไรบ้าง อันนี้ไปมอบอำนาจ
เอาเงินส่วนที่เหลือครับของค่าตัวของล็อกกี้นะครับผมมาให้นะครับผมนี่ เหลืออยู่สองแสนนะครับเพราะว่าจ่ายไปก่อนหน้านี้แล้วก็มีนะครับผม
ลงซื้อเอาเราต้องไปกรอกเอาเองอีกแล้ว
เออ แล้วก็มาเอาชุดโอนนะครับ ชุดโอน ชุดโอนก็ยังไม่ครบเท่าไหร่ครับแต่ว่า ก็จะได้มาอีกรอบนึงครับ <laughs> มาจูจาฮาแหลนบ่มี <laughs> ต้องไปเตรียมมาพร้อมบ่เนี่ย
ว่า
อืม
ฝ่าวโพนไว้
เตรียมมาพร้อมฮะ
ฝ่าวโพนเอาว่า
เออ
ที่เราทางก่อนสอนก่อน
จูจาฮาแหลนบ่มี ต้องไปหาอยู่ขนส่งล่ะใบ ชุดโอนน่ะ
มีหอดใบประกันอีกต่างหาก
ฮะ ฮะ
หอดใบประกันให้หอดใบประกันว่า
<laughs>
สิไปต่อประกันเอา
โอ้ย ประกันสั้นได้น่ะ เราเห็นไว้
อันหนึ่งครับ
ฮะ
อันหนึ่งบ่
ปาดโธ่ เราเห็นประกันสั้นหนึ่งคนเดียว
ไม่ธรรมดา ให้หอดใบประกันว่า
ได้ได้อีกเดือนเนาะ ได้อีกฮอดเดือนธันวาคมวะ
ครับฮอดเดือนนั้นว่าปีนี้แหละครับ คุ้มค่าครับคุ้มค่าแถมประกัน
เดี๋ยวประกันชั้นหนึ่งอีกต่างหาก
คุ้มค่าอยู่ <laughs> ได้ประกันชั้นหนึ่ง
แต่รถใหม่ยังได้ซื้อแพงครับรถใหม่ประกันรถใหม่แปดหมื่นครับปีหนึ่ง
เออ
กันอีกสอง
อืม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อืม ถ้ามีผู้มาเอาอ้ายก็สิเอาไว้ใช้นะคันนี้
ครับผม
ไว้ใช้เนี่ยอยู่นำกันน่ะ
เดี๋ยวเงินให้กัน
อยู่นำทีมงานซุปเปอร์ยาวนั่นล่ะ เบ้ยเจ้เบิ่ง มีคนนับเงินแท้ครับเนี่ย นี่ครับ เพิ่นนับแต่เงินครับคือ คืออิหยังก่อเอิ้นหยัง
โอเคเดี๋ยว
นางนางเสมียนธนาคารไหม
พนักงานแบ่ง
เออพนักงานแบงก์ไหม ซุมนางมือ งามๆเรียวๆนับแต่เงินเขา
ตาวัสลีนกวนนะ
เออ <laughs> บ่คือมือเราเด้มือโปโปเฮ็ดแต่งาน กำแต่กุญแจ
บายเงินโดนบ่ได้นะครับมันฮ้อน
กับ กำแต่กุญแจกับ ไอ้ กำแต่อิหยังก่อ คอนโทรลแมคโคร
ครับแต่พวงมาลัย
กับพวงมาลัย
ขอโทษโอ้ ไอ้เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปกันกับเอื้อยเราเนี่ยมอบเงิน
เออ ครับผมครับครับ
พอได้
เออ
ส่งชื่อเอฟซีเฮานำ
เออเออ เสียสิทธิ์เราไปนั่นว่าติบ้านหนองอ้อว่าติ
แม่นเราไปเบิ่งสวนม่วงเรา
เต้
สวนม่วงสวน
เป็นได้หาได้ไหมไปว่า
กำลังเบิ่งเบิ่งอ้ายคันอยู่สิงห์บุรีก็ส่งมาเว้นยางเก่า
อ่าใจเย็น
ทรงหลวม ทรงหลวมบัดนี้กระจกหน้าแตกพร้อม
อืม
เขาเปิดไว้สามสิบเอ็ด แล้ว
หาใจเย็นๆ
แม่น
แล้วแล้วยังน้อง ขายด้านเหนียว ได้วันใหม่บอกว่า
เราอยากได้ยางเก่าเนาะ
คือมาซื้อมาใส่เอาโหลดยัง
ก็อยากเปลี่ยนใหม่ตั่ว
มื้อนี้มื้อนี้ก็ท่าไฟแนนซ์เบิดมื้อครับเขาว่าเดี๋ยวก็ออกไปแล้วครับว่าซั่นแต่มื้อเช้าแต่สองโมงครับ
ไฟแนนซ์ตัวใด
ไฟแนนซ์อันอีซูซุครับ
โอ้ผู้สิเอาอีซูซุนี่
แม่น
เฮียเปียวสิเอาอีซูซุครับสิเอา หนึ่งจุดเก้า
แม่นครับ
ดี ดี ไอ ว่ะ
อ่าหนึ่งจุดเก้าตัวปีสองพันยี่สิบ
โอ้ล่าสุดล่ะ
แม่นก็ไฟแนนซ์ท่านออกมาจักเทื่อ
อืม
เพิ่นว่าท่าแต่คราวว่าซั่น
อืม ไฟแนนซ์มันบ่อยากขายรถบ่
ครับ
อืม
เก้าอี้ให้เรานั่งสิ
เออ
บ้านเฮียเปียว โมเดิร์นสไตล์
เป็นบ่ทันแล้วครับเฮ็ดต่อไปเรื่อยๆมีโครงการอีกอยู่ครับ
อ่า เฮ็ดบ่แล้วจักเที่ยต่อไปเรื่อย กำลังสิแล้วบ่ได้ก็ต่อออกอีก
แม่นครับ
<laughs>
เคยแล้วบ่ถึง
สวนบักม่วงเราเฮ็ดอิหยังก่อ
อ้ายเลาเฮ็ดสวนม่วงกับสวนยางพาราครับ
เด้อ อืม เป็นไดขายปุ๋ยขายดีบ่
ขายดีครับอ้าย เรื่อยๆ
อืม อืม เอาโอเคครับ
ผม
ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ ปิดการขายไปอีก
อย่างขายอย่างถาวรครับรอบนี้
ปิดการขายครับ อืมสำหรับล็อกกี้เรา ซุปเปอร์ยาว เอาไว้ใช้เองครับ อืม สักพักหนึ่งหรือว่ายังไงครับ หรืออาจจะยาวก็ได้ เอา โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม อีพอเราเห็นยัง
ไถนาข้าวโพดครับ
โอ้
ปลูกข้าวโพดไร่กว้างด้วย
เจ้ โอ้นี่
โครงการเราเมียนครับ
โครงการเรา
ครับ
โอ
โครงการเราปลูกข้าวโพด
้ มันแท้ขยันคักเนาะผู้เฒ่านี่เนาะ
ครับ
แม่หวัดดีครับ พ่อหวัดดีครับหวัดดี ผู้เฒ่าคือมาขมันคือมาขยันนั่นเด้อ บักม่วงเอียงก่อนเนี่ย
โชคอนันต์ครับสามฤดู
โอ
กิน้เบิดปีอ้าย
โอ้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 ยโอ้ย แม่นตัวนี้ข่อยเอาไปกินสมก็น่ากันว่า
แม่นแม่น เอาแม่อ้ายเอาเลย
เอามันไปใส่ล่ะ คุณแว่นไปไหนนอนี่คุณแว่นเนี่ยฮะ คุณลลิตาไปไหนนอเนี่ย แว่น เอาม่วงวะ บอกม่วงแม่เอาไปกินปะม่วงสม ม่วงสมไหมไปเอาไหม
ได้อยู่ ซื้อไหนพัก ไป
ฮะ
ลงสวน ซื้อเจียวว่าง
ฮะ ฮะ
เจียวว่างไป
เดี๋ยวเราจะเอามะม่วง ไปเฮ็ด แจ่วกินกันนะมันสมมะเปียวเนี่ย ฮะ สมดีเห็นปะ อืม เพราะว่าที่อื่นมันจะ สุกวายกันหมดแล้วครับมะม่วงครับฤดูนี้ก็ไม่ได้กินนะครับผม มีบ้านเฮียเปียวครับ ได้กินมะม่วงครับมะม่วงดิบ โอ้ต้นใหญ่เติบ ม่วงสามฤดู ออกสู่ยามเลยเลยบัดนี้
ครับ
อืม
ออกทุกยามเลยไป ช่วงช่วงเขาออกมันสิบ่ออกกับหมู่เด้มันสิเป็นแต่ดอกซื่อ
เด้
ครับ
มันยามเขาบ่ออกมันค่อยออก
แม่น
ยามเขาออกมันบ่ออกยามเขาบ่ออกมันออก
ครับ
รุ่นนี้
หาถุงกัน
พอละ พอกินสมซื่อ ไว้ผู้อื่นกินนำ โอ้เงียบเปียวครับ จักหน่อยก็สิได้เข้ารับการ รักษาแล้วล่ะครับผม ถือว่าเป็นน้องเป็นนุงครับที่ ฮักแก่นเนาะพี่น้องเนาะ รักษาตัวหุ่นเพรียวดีๆ
ครับ
เดี๋ยวกลับมารอบนี้เดี๋ยวสิ พาหางานหลายๆพาแล่น เอามัน กล้องสนั่นรถเฮา
ครับไปเดี๋ยวขึ้นอีกแล้ว
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วล่ะ ไว้ผู้อื่นกินนำ
โอ้ยดกใหญ่
เออ
จักหน่อยตัวนี้ก็ออกแล้วครับ
เนี่ย
ครับ
โอ้มันสิออกมาเรื่อยๆบ่
เรื่อยๆครับ
อืม
ออกมาเรื่อยๆ
ดีเว้ย เป็น โอ้มีบักม่วงจั่งซี้ก็ดีเว้ยพี่น้อง สามารถกินส้มได้ ทุกยามเลย ยามยามเขาออกมันสิบ่ออกครับ ยามเขาบ่ออกมันเสียกออก <laughs> เออ
ออกดกพร้อมต่างหากครับ คิดว่างั้น
ได้กิน
เอา
จนแจ้งง่ายหักครับ
ซื้อผักไว้ซื้อผักไว้ไปถ้าไป
ไป ครับ เอาบัดนี้เฮียเปียวไปก่อนเด้อครับเด้อ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
เอาเจ้ครับผม เอาสวัสดีครับผม ครับไปก่อนเดี๋ยว อันส่วนที่เหลือเดี๋ยวสิเอามาให้เส้นเนาะครับผม โอเคเรากลับบ้านครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ฝากติดตามคลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ